หนึ่งแต้มกับการประเดิมที่พี่เบมองว่าไงบ้างครับ
ก็น่า happy นะเพราะว่าก่อนลงสนามเนี่ย เจอผู้เล่นเมืองทองเนี่ยโอ้โหบางคนเดินมาร้อนเลย กำลังฮอตอ่ะพูดง่ายแล้วเขา3แมตช์เขา27แล้วเขาไม่เสียเลยเนี่ย ก็เป็นงานยากเป็นงานยากถึงยากมากเขากำลังได้เขาเป็นความมั่นใจเขาสูงมาก แล้วพอลงมาสนามเนี่ย ไอ้สิ่งที่เขามั่นใจเขาทำได้ดีด้วย การเคลื่อนที่อะไรของเขาเนี่ยผมว่าเขาดีมากเลยอยู่ในเกณฑ์จะบอกว่าดีมากเดี๋ยวมันเกินไปเอาว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแบบ ซาโรซาร่าเล่นกับเขาลำบากมันก็ไม่แปลกที่ว่าทำไมเขาถึงยิง เฉพาะลีกอ่ะ2แมตช์เขายิง5ลูกก็เป็น10ไม่แปลกใจว่าต้องชมเด็ก ที่เขาสามารถ ทำการบ้านที่มันแค่คุยกันวัน2วัน3วัน ก็ได้ดีนะครับแล้วก็แอบเสียดายนิดๆมันจะมีอย่างที่เห็นนะ ชนคาน ก็ต้องไปคุยเด็กว่า ต้องไปดูความคิดเขาโมงยังไง ไปดูไปที่ความคิดเสียดายยอมรับว่าเสียดายชนะก็น่าจะดีกว่า เสมอก็โอเค
ฟอร์มแบบนี้พี่เบมองว่าเกมที่เหลือก่อนจบเลกแรกจะเป็นไงบ้าง
คือ มันเป็นคำถามแบบเป้าหมายยังไงอะไรไงเนี่ยคือผมไม่เคยตอบเลยไม่ว่าไปทำที่ไหนเป้าหมายคืออะไรผมแค่ ทำให้เด็กมันเล่นได้ดีกว่าเดิม มันอาจจะเป็น ตรรกะหรือเป็นปรัชญาอะไรของผมทำให้มันดีกว่าเดิมไปแล้วทีเนี้ย ถ้าผมไปทำแล้วมันต้องดีกว่าเดิมแล้วก็ พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ประมาณนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าถามเป้าระยะยาวเนี่ยผมไม่ได้สนใจหรอกแค่ว่าให้มันดีให้มันดีขึ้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 น แค่นั้นเองแล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆถามว่าเป้าหมายเกมต่อไปมัน ก็ตอบไปหมดแล้ว
จากเกมนี้ผู้เล่นหลายๆคนพอพี่เบกลับมาแล้วก็มีอาจจะคลุกคลีหามากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคิดว่าในแนวทางการเล่นอย่างเงี้ยจะมีการเปลี่ยนแปลงจากที่ผ่านๆมาไหมพี่
เป็นคำถามที่ดีมากแนวทางมันเปลี่ยนอยู่แล้ว มันต้องเปลี่ยนแล้วเพราะมันปฏิเสธไม่ได้หรอกว่า11 นัดเนี่ยยิงได้4 ลูกอ่ะ ใช่ไหมแล้วชนะแค่ครั้งเดียวแล้ว อย่างที่รู้อยู่อ่ะ มันไม่เปลี่ยนไม่ได้เลย ถ้าไม่เปลี่ยนก็นู่นเหมือนเดิม นะมันต้องเปลี่ยนแปลงแต่มันต้องเปลี่ยนใน เหมือนทำกับข้าวอ่ะ วัตถุดิบมันต้องเปลี่ยนแบบไหนอาจจะเป็นเครื่องปรุงหรือวิธีการมากกว่ามันจะไปเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนแบบ โอ้โหพิสดารพันลึกเดี๋ยวมันเยอะไปเดี๋ยวมัน เอาแค่นี้ก่อนก็ค่อยเป็นก็ค่อยไป
ครับ แล้วอย่างนั้นเครื่องปรุงหรือวิธีการเอาเครื่องปรุงก่อนเครื่องปรุงเนี่ยตอนนี้มีการเตรียมจะหาซื้อว่ามาปรุงใหม่ยังพี่
ไอ้นั่นมันวัตถุดิบ
นั่นแหละเตรียมจะหาซื้อมาเปลี่ยนใหม่ยัง
เหมือนทำกับข้าวใช่ไหม
ครับ
ต้องไปตลาด
<laughs>
ก็ต้องเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่เขา
ครับ
นะครับก็ เขาก็ถามบ้างแล้วแหละ
อ่า
เราก็ พูดนิดหน่อย
ครับ
ไม่เยอะ
อ่า
มันเป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไป
ครับพี่ พูดถึงแฟนบอลหน่อยพี่พูดถึงแฟนบอล
แฟนบอลขอนแก่นน่ารักมากนะครับเขาก็มาเชียร์กันเยอะหนาตาพอสมควรแล้วก็ให้กำลังใจตลอดแม้กระทั่งสถานการณ์ที่มันแย่ๆเขาก็ ยังมาเชียร์เนี่ยอย่างที่ผมบอกอะเล่นบอล ไม่มีกองเชียร์เนี่ย เป็นการเล่นบอลที่แย่ที่สุด ในโลกแล้ว แต่ถ้าเล่นแล้วมันยังมีกองเชียร์อยู่เนี่ยมันยังไงก็ต้องสุดท้ายต้องเอาอะ
ในวันที่โค้ชเบ๊สโมสรเปิดตัวโค้ชเบ๊แฟนบอลมีความหวังมากครับ ในวันที่ 12 ที่จะถึงนี้เดินทางไปภาคเหนือเจอลำพูนวอริเออร์อยากให้โค้ชเบ๊ฝาก ให้ความมั่นใจกับแฟนบอลที่จะเดินทางไปเชียร์ด้วยครับ
คือ มันต้องมั่นใจอันดับแรกคือมั่นใจได้ว่ามันไปแล้วมันไม่ใช่แบบ มาตรฐานมันตกหวบหรืออะไรเงี้ยเล่นบอลเอาป๊อกกระแป๊กมันคงไม่มี นะส่วนผลการแข่งขันก็ต้องให้เกียรติลำพูนด้วย นะเพราะว่า FA ครับเนี่ยผมมานั่งดูวันนั้นนะเขาก็ยิงเราไปตั้ง3นะวันนั้นไปมันก็ต้อง มั่นใจว่าทีมมันดีขึ้นแน่ นะครับแล้วส่วนจะแค่ไหนก็ไปวัดกันหน้างานแต่พยายามจะทำให้ดีสุด แล้วผมเชื่อว่าเด็กเด็ก ขอนแก่นเขาสู้อยู่แล้ว
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ